โยโยโยบ่าย3 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเหมือนเดิมครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง 100% วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ @VIPKLN ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์ครับนอกจากแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับคลึงเน้นทีมเดียวนี่ผมเลือกเอาเกมเวลา 4 ทุ่มนะครับฟุตบอลลีก 2 เพลย์ออฟนัดชิงชนะเลิศเพื่อหาทีมเลื่อนชั้นนะครับเล่นที่เวมบลีย์นะครับนัดเดียวรู้ผลครับแมนฟิลด์จะเจอกับพอร์ตเวลครับแมนฟิลด์เนี่ยอันดับ 7 จากฤดูกาลปกตินะครับมี 3 แนวรุกก็คือลูอิสอาคินลิสโอ๊ตแล้วก็จอร์แดนโบเวรี่นะครับฝั่งของพอร์ตเวลจบอันดับ 5 จากฤดูกาลปกตินะครับมีตัวมิดฟิลด์จอมทัพอย่างเบนจามินแกริตี้นะครับคู่กองหน้าเป็นเจมส์วิลสันเล่นกับเคียนฮารัตนะครับเจอกัน 2 นัดในลีกฤดูกาลปกติพอร์ตเวลดีกว่านะครับเกมในบ้านชนะ 3-1 เกมเยือนเสมอ 1-1 นะครับคู่นี้แฮนดิแคปเปิดมาเสมอไหนเสมอกันครับอย่างที่บอกไปครับเป็นการเล่นในเวมบลีย์นะครับดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นสนามกลางถ้าเอาฟอร์มช่วงหลังแมนฟิลด์ดีกว่านะครับ6 นัดหลังสุดไม่แพ้เลยครับชนะ 4 เสมอ 2 เรียกว่ามาเร่งในช่วงท้ายฤดูกาลจนได้เพลย์ออฟแล้วก็เข้าชิงครับในขณะที่พอร์ตเวลภาพรวมก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับฤดูกาลนี้ครับเอาง่ายๆยังดูดีกว่าด้วยซ้ำไปครับดังนั้นแม้ว่าฟอร์มช่วงหลังเป็นของแมนฟิลด์ครับแต่ผมมองว่าพอมาเล่นในเวมบลีย์ พอร์ตเวลจะเน้นสุดๆนะครับแล้วก็มีตัวผู้เล่นที่ดูเป็นต่อเล็กน้อยด้วยครับเกมแบบนี้วัดใจพอร์ตเวลครับผมมองว่าไม่แพ้ใน 90 นาทีแน่ลุ้นถึงเบียดชนะใน 90 นาทีเพื่อเลื่อนชั้นสู่ลีกวันนะครับให้เชียร์พอร์ตเวลเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย